เรื่องราววันนี้เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่โดนพ่อแม่คนที่ควรจะรักเขาที่สุดเนี่ยทำร้ายจิตใจบอกว่าเขาไม่เก่งพอปกปิดว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆไม่ได้เอาจดหมายตอบรับทุกฉบับของเขาเนี่ยไปซ่อนจนกลายเป็นแผลใจทำชาวเน็ตเดือดไปตามๆกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วฮะคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันมาจากโพสต์หนึ่งบน X ครับหรือก็คือ Twitter นั่นเองนะโดยมีคนเนี่ยมาโพสต์บอกประมาณว่าถ้าคุณเนี่ยต้องรับมือกับคนรุ่น Baby Boomer ที่มีปัญหาไม่ยอมรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองแต่กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อและยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่แล้วก็ฉันขอเป็นกำลังใจให้กับคุณมากๆเลยนะ ซึ่งคนรุ่น Baby Boomer ที่โพสต์นี้เขาหมายถึงเนี่ยครับก็คือคนที่อายุประมาณ61ปีขึ้นไปนะทีนี้เนี่ยโพสต์เริ่มต้นอันนี้มันก็ mass ระดับหนึ่งครับคนรีทวิตไป 3,000 กว่ายอดวิวไปอีก 9 ล้านแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นของวันนี้ครับเพราะว่าเรื่องราวดราม่าจริงๆเนี่ยมันมาเกิดเมื่อมีคน quote ข้อความนี้ไปครับก็คือเหมือนแชร์ไปอะนะแล้วก็เล่าประสบการณ์ตรงของสามีเขาที่โดนพ่อแม่ boomer จัดการชีวิตราวกับเป็นศูนย์กลางจักรวาลให้ฟังครับบอกว่า เนี่ยคือจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่พ่อแม่ของสามีฉันเก็บเอาไว้ไม่ยอมให้เขาเห็นจนกระทั่งเขาอายุ 24 ปีเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยบอกว่าเราไม่อยากต้องเดินทางไกลไปดูการแข่งขันและอีกอย่างนะลูกก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นอยู่แล้ว เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ตรงนั้นตอนที่เขายื่นจดหมายที่เปิดแล้วเหล่านี้ให้สามีเธอเธอบอกว่าตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยสามีเธอเคยเป็นแชมป์ระดับประเทศด้วยนะเขาอาจจะไปเรียนที่ไหนก็ได้ใครจะไปทำแบบนี้กับลูกตัวเองกันซึ่งภายหลังเนี่ยเธอบอกว่าเขาเนี่ยยังสอบผ่านฟิสิกส์ขั้นสูงอีกต่างหากนะเขาฉลาดมากจริงๆและฉันก็ให้อภัยพวกท่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือเหมือนว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นแผลในใจที่ทำให้เธอต้องคอยย้ำกลับมาให้อภัยพวกท่านอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยฮะโดยที่เธอก็ได้มีการแนบรูปภาพของซองจดหมายที่จ่าหน้าว่ามาจากมหาวิทยาลัยต่างๆให้ดูด้วยเหรอครับซึ่งจากรูปภาพของซองจดหมายหลายๆซองนั้นนะฮะจะเห็นได้ว่ามันมีมหาวิทยาลัยใน Ivy League เนี่ยอยู่ถึง3ที่เลยทั้งคอเนลเยลแล้วก็โคลัมเบีย ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังมากๆของอเมริกานะครับแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็เข้ายากๆทั้งนั้นเลยการแข่งขันก็คือสูงมากๆเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยในฝันของหลายๆคนเลยแต่ว่านายคนนี้เนี่ยกลับได้จดหมายตอบรับมาตั้ง3ที่เลยครับ และแน่นอนว่าเรื่องราวตรงนี้มันก็ดราม่าครับจนสะเทือนใจชาวเน็ตไปหนักมากถึงขั้นที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์กันเนี่ย 2,000 กว่ารีทวิตกันไปอีก 14,000 จนนะตอนนี้โพสต์นั้นมียอดวิวสูงถึง27ล้านวิวเข้าไปแล้วล่ะครับ ซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเสียดายกันหนักมากฮะแล้วก็สงสัยด้วยว่าถ้าลูกเข้ามหาวิทยาลัย top ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยพ่อแม่จะมาบอกว่าลูกไม่เก่งขนาดนั้นได้ยังไงก็คือเขางงครับว่าไม่อยากจะให้ลูกประสบความสำเร็จขนาดนั้นเลยเหรอนะแต่ว่าในขณะเดียวกันครับก็มีคนที่มาตั้งคำถามจับผิดเรื่องตรงนี้ด้วยว่าอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าสอบติดตั้งหลายที่ขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่มีมหาวิทยาลัยไหนสักแห่งเลยเหรอที่ติดต่อไปหาเขาโดยตรงอ่ะเป็นถึงแชมป์ประเทศขนาดนี้เขาต้องหาทางติดต่อจนได้แล้วนะอ่ะก็ตั้งคำถามกันไป ซึ่งเจ้าของโพสต์นะฮะเธอก็ยังคงยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงก่อนยุคอินเทอร์เน็ตครับณสมัยนั้นเนี่ยเธอบอกว่าจะใช้การส่งจดหมายตอบรับกันเนี่ยเป็นช่องทางของการติดต่อแบบเป็นทางการมหาวิทยาลัยไม่มีเวลาไปตามหาเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนแต่ละคนในสมุดหน้าเหลืองหรอกเขาก็แค่ส่งจดหมายไปที่โรงเรียนแค่นั้นซึ่งสำหรับเรื่องของสามีเธอเนี่ยก็คือคนที่ดูแลเขาไม่ได้ส่งจดหมายพวกนั้นให้สามีเธอโดยตรงแต่กลับส่งพวกมันเนี่ยไปให้พ่อแม่เขาแทน โดยเธอนะครับก็ให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมด้วยบอกว่าโค้ชและเจ้าหน้าที่แนะแนวของสามีเธอก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้นะทุกคนเนี่ยต่างคิดว่าสามีอยากจะเรียนต่อใกล้บ้านซึ่งพอเธอเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้พวกเขาฟังเนี่ยพวกเขารู้ความจริงปุ๊บทุกคนก็เสียใจกันมากเมื่อชาวเน็ตถามนะครับว่าสถานะความสัมพันธ์ของสามีเธอเนี่ยกับพ่อแม่ณปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างหรอเธอก็ตอบครับบอกว่าห่างเหิน ซึ่งเธอก็คงยังพยายามให้อภัยพวกเขาอยู่นะฮะแม้จะผ่านมา 25 ปีแล้วก็ตาม โดยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่พลาดมหาวิทยาลัยดังๆเหล่านั้นไปนะฮะสามีเธอก็มาลงเอยที่อินเดียนาสเตทซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการศึกษาเหมือนกันครับแล้วก็ทำให้เขาได้มาเจอกับเธอนะซึ่งนั่นน่ะเป็นเหตุผลให้สามีนะครับยอมยกโทษให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเขามองว่าถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาทั้งสองคนอาจจะไม่ได้พบกันก็ได้แถมเธอเนี่ยยังบอกด้วยว่า8 ปีต่อมาสามีเธอได้ไปสมัครทหารและแม่ของเขาเนี่ยขับรถมา19 ชั่วโมงเลยนะเพื่อไปคัดค้านเรื่องนี้แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับเพราะว่าสามีเซ็นเอกสารไปเรียบร้อยแล้วโดยเธอเนี่ยยังบอกอีกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้สามีของเธออึดอัดแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเขาไปได้ดีกับอาชีพทหารทำภารกิจด้านมนุษยธรรมอยู่มากมายแล้วก็ประจำการในพื้นที่ต่อสู้อยู่หลายครั้งจนล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งจะเกษียณไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองพร้อมกับที่เธอก็ได้แนบรูปภาพของสามีเธอในชุดทหารนะครับหรือว่าตอนทำภารกิจเนี่ยมาให้ได้ดูกันด้วย นะและถึงแม้ว่าเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยมันจะผ่านมานานแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเธอเองก็ยังเลือกที่จะเก็บจดหมายเหล่านั้นเอาไว้ใช่ไหมเพราะว่าเธอบอกว่าเธออยากจะให้ลูกหลานของสามีได้เห็นครับว่าเขาเคยเจ๋งขนาดไหนและพวกลูกหลานเนี่ยก็อาจจะสืบทอดพันธุกรรมสุดบ้าของเขามาก็ได้ นะฮะซึ่งเรื่องราวครั้งนี้เองก็โด่งดังจนกลายเป็นข่มเป็นข่าวออกไปครับแล้วก็แม้แต่ในประเทศไทยเราเองเนี่ยคนก็แชร์กันไปเป็นพันเลยโดยคอมเมนต์คนไทยส่วนใหญ่ก็คืออินกันจัดๆเลยแหละครับโกรธแทนสามีกันหนักมากหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยนี่มันพ่อแม่รังแกฉันของจริงเลยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่คงความตลกสไตล์คนไทยเราเอาไว้แบบไม่ตกหล่นอ่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็มาถามเขาว่าเฮ้ยนี่สามีคุณอ่ะอย่าบอกนะว่าชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะเพราะพล็อตมันคุ้นๆมากเลยนะหรือบอกกันฮะว่านี่ถ้าเกิดว่าให้นกฮูกมาส่งจดหมายเหล่านั้นเนี่ยป่านนี้ก็ถึงมือสามีไปแล้วแหละเบาบากันไป ซึ่งเอาจริงๆนะครับสถานการณ์น่าเศร้าที่เกิดจากพ่อแม่แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะฮะเพราะว่าจากที่ผมลองหาข้อมูลดูเนี่ยก็คือมันมีคนเจอเหตุการณ์ประมาณนี้หลายคนเลยแหละครับอย่างก่อนหน้านี้เคยมีบางคนออกมาตั้งกระทู้บนโลกออนไลน์ครับระบายในสิ่งที่เจอนะบอกว่าเธอเนี่ยทะเลาะเรื่องเข้าเรียนมหาลัยกับแม่หนักมากเลยเพราะว่าเธออยากเรียนแต่แม่ไม่เห็นด้วยมาตลอดเลยซึ่งไอเหตุผลตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงินด้วยนะแต่แม่เนี่ยแค่มองว่าเธอไม่เหมาะจะไปเรียนมหาลัยแค่นั้นเลยซึ่งเธอก็พยายามจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้และเหมือนสุดท้ายเนี่ยเธอก็ทำสำเร็จด้วยคือได้ทุนการศึกษาของมหาลัยในฝันนะครับแต่ปรากฏว่าเธอกลับถูกแม่ปิดบังไม่ให้รับรู้เรื่องราวตรงนี้ซึ่งด้วยความที่เธอเนี่ยเข้าอีเมลของตัวเองไม่ได้ในช่วงนั้นนะทำให้เธอต้องใช้ account ของแม่ในการเช็คคำตอบรับและแม่ของเธอก็ไม่ยอมให้เธอเข้าไปเช็คฮะเอาแต่บอกว่ามันไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมาเลยไม่มีอะไรเลยซึ่งในวันต่อๆมาครับจังหวะที่แม่ของเธอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเธอก็เลยแอบใช้โทรศัพท์แม่ลองเช็คดูแล้วก็เจอจริงๆว่ามีอีเมลตอบรับส่งกลับมาซึ่งเธอก็โกรธแม่เธอมากทั้งตะโกนทั้งพูดคำหยาบใส่แม่บอกว่าแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตหนูเลยนะถ้าเกิดว่าออกไปจากบ้านนี้ได้เนี่ยเธอจะไม่คุยกับแม่โอ้โหบาบาครับสุดท้ายเนี่ยแม่ก็เหมือนเอาเรื่องนี้ไปคุยกับนักบำบัดฮะแล้วบอกว่าเธอทำให้แม่ต้องมีทรมาในใจอ่ะซะอย่างนั้นไปซึ่งเธอก็เลยมาตั้งกระทู้ถามนะครับว่าเธอเป็นลูกที่แย่มากไหมที่พูดกับแม่ไปแบบนั้น นะโดยชาวเน็ตที่เห็นกระทู้นี้เนี่ยก็คือบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเธอไม่ได้แย่เลยแต่ว่าเป็นแม่ของเธอต่างหากละที่แย่นะเพราะว่าทั้งตั้งใจปิดบังนะและยังทรยศความเชื่อใจของเธอด้วย ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกคนนึงนะครับที่เขาก็ออกมาเล่าบอกว่าเมื่อ18ปีก่อนเนี่ยแม่เขาทิ้งจดหมายตอบรับเข้ามหาวิทยาลัยไปฮะและโกหกเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับจดหมายจากมหาลัยไหนเลยเพียงเพราะว่าแม่เนี่ยแค่ไม่อยากจะให้เขาประสบความสำเร็จก่อนพี่ชายเขาแค่นั้นเอง โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังครับว่ามันเกิดขึ้นในตอนปี 2007 ฮะเป็นช่วงที่เขาอยู่มัธยมปลายแล้วก็ได้สมัครมหาวิทยาลัยเนี่ยไปหลายที่เลยในยุคนั้นครับมันยังใช้วิธีการตอบกลับโดยการส่งเป็นจดหมายกันอยู่และความสัมพันธ์ของเขากับครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยดีนักเพราะว่าเหมือนคนที่บ้านนะครับรักพี่ชายเขามากกว่าโดยเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ชายเขาเนี่ยอยากจะเป็นหมอแต่ขณะเดียวกันตัวเขาอยากจะเขียนแล้วก็กำกับภาพยนตร์ซึ่งพอเขาไม่ได้รับจดหมายตอบรับที่ไหนเลยเนี่ยช่วงนั้นชีวิตเขาก็แย่ลงเรื่อยๆเลยล่ะฮะทั้งโดนพ่อไล่ออกจากบ้านต้องไปอยู่บ้านเพื่อนต้องหางานทำเลิกกับแฟนเพราะความเครียดโอ้โหสารพัดเลยจนทุกวันนี้เนี่ยเขาได้เป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเลยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้แถมเขาก็ยังมีปัญหาด้านสุขภาพจากการทำงานอีกด้วยนะส่วนพี่ชายเขาเนี่ยณปัจจุบันก็ยังอยู่บ้านพ่อแม่วันๆเอาแต่นอนไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยซึ่งความพีคเลยเนี่ยก็คือหลังจากที่เขากับแม่นะครับไม่ได้เจอกันมานานหลายปีใช่ไหมอยู่ๆแม่ก็ติดต่อมาครับพูดคุยกับเขาแล้วก็บอกความจริงกับเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยในตอนปี 2007 นั่นนะลูกได้รับจดหมายตอบรับเข้ามหาลัยนะหลายที่ด้วยกันเลยแต่แม่และพี่ชายเนี่ยขัดขวางเรื่องนี้เอาไว้เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกเนี่ยประสบความสำเร็จก่อนพี่ชายตัวเอง ซึ่งที่แม่มาบอกนะครับก็เพราะว่าแม่เนี่ยอยากจะขอโทษและครอบครัวก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาซึ่งแน่นอนครับว่าแผลในใจครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะลบเลือนไปได้ง่ายๆนะตัวเขาเองก็ไม่เคยลืมเรื่องแย่ๆที่ครอบครัวทำกับเขาเลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปเหมือนกันครับก็เลยมาระบายแล้วก็ตั้งกระทู้ปรึกษากับชาวเน็ตเนี่ยแหละโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็คือบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายเนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะแล้วก็มองว่าพ่อแม่ไม่ได้แคร์อะไรเจ้าของกระทู้จริงๆหรอกก็แค่หวังอยากจะได้เงินก็เลยติดต่อมาแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกในเมื่อทำแย่ๆกับเราซะขนาดนี้ นั่นนี่กันไปซึ่งเอาจริงๆครับพฤติกรรมของพ่อแม่ที่ทำลายโอกาสหรือว่าความก้าวหน้าของลูกตรงนี้เนี่ยนักจิตวิทยาเขาเรียกพฤติกรรมแบบนี้ครับว่า emotional sabotage นะหรือว่าการทำลายความมั่นใจของลูกทางอ้อมเป็นรูปแบบหนึ่งของการบงการควบคุมทางจิตวิทยาเนี่ยแหละฮะที่แบบว่าบางทีนะพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายโดยตรงหรอกแต่ว่ามันเป็นผลจากปัญหาทางจิตใจของพ่อแม่เองครับทำให้เขาแสดงออกมาแบบนั้นอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขากลัวสูญเสียการควบคุมลูกไปอะครับกลัวลูกจะโตขึ้นลูกจะประสบความสำเร็จแล้วลูกจะแยกตัวไปเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อำนาจพ่อแม่อีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกดเอาไว้ไม่ให้ไปไหนตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยก็มีครับหรือว่าอย่างบางครอบครัวเนี่ยหนักหน่อยนะมีความอิจฉาเข้ามาเกี่ยวแบบไม่รู้ตัวครับเพราะว่าสมัยตัวเองเนี่ยไม่เคยเรียนสูงเลยไม่เคยไปถึงจุดนั้นมาก่อนก็เลยกีดกั้นขัดขวางไม่ให้ลูกก้าวหน้านำตัวเองแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าไกลตัวแต่ว่าเชื่อว่ามันก็ต้องมีคนที่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้อยู่บ้างแน่นอนฮะอาจจะไม่รุนแรงแบบเรื่องที่เราเล่ามาในวันนี้นะแต่ว่าอาจจะมาในรูปแบบของพ่อแม่ที่คอยบงการคอยควบคุมหรือว่ากีดกันเรื่องต่างๆแบบทุกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเพื่อนๆเองเนี่ยมีใครเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้บ้างไหมหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นแผลใจจากคนในครอบครัวบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร Subscribe luckfast เอาไว้ด้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมลักนะครับลอลิงไม่หันอากาศกอไก่นะหลายคนงงชื่อลักหรือล้านหรืออะไรกันแน่ลักนะครับตามชื่อช่องเลยจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังในคลิปเดียวเองครับ Subscribe ไว้ได้เลยนะและที่สำคัญใครอยากสนับสนุนกันก็จิ้มตะกร้าตรงนี้ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้นะเดี๋ยวผมแปะพวกลิงก์ของที่ผมใช้อยู่อย่างเงี้ยอาหารแมวทรายแมวตะกร้าแมวหรือว่าอ่ะกระติกน้ำสแตนเล่อันเนี้ยครับโหใช้ดีจริงนะยังไงเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ก็เข้าไปซื้อกันได้นะครับแล้วก็ใครเล่น IG อย่าลืม follow luckfast ล่ะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ